สวัสดีครับ ก็มาถึงเวิร์กช็อปต่อไปแล้วนะครับผมก็คือ sql and sql or แล้วก็ sql not นะครับผมอ่ะเรามาเริ่มต้นที่เวิร์กช็อปแรกกันครับก็คือ sql and นั่นเองนะครับผมรูปแบบการเขียน sql and นะครับก็คือมีการ เพิ่มเงื่อนไข มาอีกหนึ่งเงื่อนไขต่อจาก where ครับโดยที่ where นะครับคือเงื่อนไขแรกและ and นะครับคือเงื่อนไขที่2นะ and ไม่ใช่และ and คือเงื่อนไขที่ 2 ในภาษา SQL นะครับ แล้วก็ where ไม่ใช่ที่ไหน where คือเงื่อนไขที่ 1 นะครับผมอ่ะก่อนจะไปเวิร์กช็อปนะครับ อยากให้เข้ามาที่ลิงก์นี้กันก่อน นะครับ ลิงก์นี้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ เป็นลิงก์ที่เกี่ยวกับการสอน SQL ฟรีนะครับผม ด้านล่างครับก็จะมีคลิปสอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ PHP PDO mysql แล้วก็ Bootstrap นะครับ เข้าไป ดาวน์โหลดโค้ดนะครับมาเป็นตัวอย่างแล้วก็เอาไปศึกษาได้เลย มีโค้ดมี Database ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะมีตารางตัวอย่างนะครับ ตารางแล้วก็ข้อมูลตัวอย่าง นะครับ ผมก็จะมีทำเพิ่มให้เรื่อยๆ เช่นเดียวกัน แล้วก็พอเลื่อนลงมาด้านล่างอีกทีนึงครับ ก็จะเป็นรวมลิงก์เวิร์กช็อป SQL ทั้งหมดนะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลยครับ ก็จะมีโค้ดตัวอย่างนะครับในการ ทำเวิร์กช็อปด้วยภาษา SQL นะครับ อย่างเช่น ตัวอย่าง SQL case when คำนวณ BMI พอเราคลิกขึ้นมาดู นะครับ ก็จะโชว์รูปนะครับ โชว์รูปแบบนี้เลย โชว์รูปโชว์โค้ดนะครับ สามารถเอาไปเป็นตัวอย่างแล้วก็ประยุกต์ใช้ได้นะครับผมอ่ะโอเค ทีนี้ครับเรามาเข้าเวิร์กช็อปแรกกันนะครับsql and นะครับ ผมจะกลับมาที่ Database ก้อนเดิมนะครับที่ใช้จากเวิร์กช็อปครั้งที่แล้วก็คือ workshop underscore sql อ่ะตารางแรกนะครับที่ใช้ครับตาราง tb_product นะครับ ส่วนคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ไม่รู้ว่าตารางนี้อยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ลิงก์นี้แหละครับอ่ะลองเลื่อนๆหาดูนะครับ tb_product นะครับ มีตารางให้ครับ นะครับ มีตารางให้นะครับ อยู่ในตารางนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็คืออาจจะมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าหาตารางไม่เจอก็อาจจะมาจากคลิปก่อนหน้านี้ที่พาสร้างขึ้นมาสดนะครับอ่ะโอเคครับ เรามาเริ่มที่ตารางแรกครับ tb_product นะครับ tb_product นะครับอ่ะ เวิร์กช็อปของเราคือ sql and แต่ and เราจะต้องมี where นำหน้าเสมอนะครับ มี where นำหน้าเสมอนี่ครับ pattern นะครับ where ด้วยเงื่อนไขแรก และต่อด้วยเงื่อนไขที่ 2 ก็คือใช้ and นะครับผมอ่ะ โจทย์แรกครับ นะครับ ผมต้องการให้แสดงสินค้า มากกว่า หรือเท่ากับ 10 ชิ้น นะครับ คอลัมน์ที่ใช้เก็บจำนวนสินค้าก็คือ product_qty นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ชิ้น แล้วก็เงื่อนไขที่ 2 คือ มีราคาตั้งแต่ 4,000 บาทขึ้นไป นะครับผมเงื่อนไขแรกบอกว่า ต้องการแสดงสินค้าที่มีตั้งแต่ มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ชิ้น และเงื่อนไขที่ 2 คือมีราคาตั้งแต่ 4,000 บาทขึ้นไป นะครับผมแล้วก็มาเขียน SQL กันครับคลิกที่เมนู SQL ด้านบนนะครับ แล้วก็ลบทุกอย่างทิ้งให้หมด นะครับ select ก่อน แล้วก็ enter ครับ from ครับ แล้วก็ where ครับใช้ pattern นี้นะครับselect เราใช้ star ครับ star หรือว่าดอกจันก็คือเรียกมาทุกคอลัมน์ from คือเรียกข้อมูลมาจากตารางไหนก็คือ tbl_product และเงื่อนไขแรกของเราคือ ต้องการแสดงสินค้าที่มีมากกว่าหรือเท่ากับ 10 ชิ้นนะครับ คอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บจำนวนสินค้าก็คือ product_qty นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ชิ้นนะครับ นี่คือเงื่อนไขแรก เงื่อนไขที่ 2 ครับ enter ลงมาครับ พิมพ์ and ครับ and ไม่ใช่และนะครับ and ใน SQL ไม่ใช่และนะครับย้ำไว้ก่อน มันคือเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่2นะครับ เงื่อนไขที่ 2 คือมีราคา มากกว่า 4,000 บาทขึ้นไป มากกว่า 4,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ้างอิงคอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บราคาก่อนครับ ก็คือ product_price นี่ครับ มากกว่า 4,000 บาทนะครับ เงื่อนไขแรกคือ จำนวนสินค้า มีมากกว่าหรือเท่ากับ 10 ชิ้น เงื่อนไขที่ 2 คือ สินค้าต้องมีราคามากกว่า 4,000 บาท นะครับผมซูมให้ดูชัดๆแบบนี้ นะครับผมฝึกไว้ครับมันได้ใช้แน่นอนนะครับมันได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ and นะครับยังสามารถเพิ่มอีกกี่ and ก็ได้นะครับ ตามเงื่อนไขที่เราต้องการ โดยใช้ select star select from where แล้วก็ and แล้วก็ and แล้วก็ and ไปเรื่อยๆนะครับ ตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับแต่ อย่างเช่นเวิร์กช็อปนี้เอาแค่ 2 เงื่อนไขง่ายๆพอ นะครับ และคลิก go ด้านล่างขวาครับ go ด้านล่างขวานะครับพอคลิกปั๊บเห็นไหมครับ ได้ข้อมูลออกมาแล้วครับ ก็คือโชว์สินค้าตั้งแต่ ID 2 3 4 นะครับ เรามีเงื่อนไขว่ามากกว่า หรือเท่ากับ 10 ชิ้น แต่มีเงื่อนไขที่ 2 คือสินค้านั้นต้องมีราคามากกว่า 4,000 บาทนะครับมากกว่า 4,000 บาทนี่ครับเราก็จะได้โค้ดออกมาแบบนี้ นะครับได้โค้ดออกมาแบบนี้อ่ะคลิก edit inline เพื่อดูโค้ดอีกทีหนึ่ง อ่ะซูมโค้ดให้ดูชัดๆนะครับเราสามารถคัดลอกไปไว้ที่อื่นก็ได้ นะครับสามารถคัดลอกไว้ใน Notepad ก็ได้แล้วก็เซฟเก็บไว้ดูตัวอย่างแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับผมอ่ะแต่สินค้าของเราน่ะมันมีทั้งหมด4รายการเห็นไหมครับ มี4รายการนะครับแต่เงื่อนไขที่2เราบอกว่าสินค้าต้องมีราคามากกว่า 4,000 บาทเพราะฉะนั้นอีราคาที่เป็น 3,000 บาทก็จะไม่แสดง เพราะว่ามันน้อยกว่า 4,000 นะครับนี่คือเวิร์กช็อปที่ 1 ง่ายๆแบบนี้นะครับอ่ะเวิร์กช็อปที่2ครับเวิร์กช็อปที่2นะครับอ่ะ ขอใช้คำว่าโจทย์ที่2แล้วกัน ผมจะให้ไป เอาตารางนี้มาใช้งานครับ ตารางนี้มาใช้งาน นะครับ เดี๋ยวนะครับ ตารางนั้นชื่อว่า tbl_payroll นะครับ tbl_payroll นะครับซึ่ง ใช้สำหรับเวิร์กช็อปคำนวณการขึ้นเงินเดือนนะครับเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างถ้าจะไปดูตัวอย่างนะ นี่ครับ พอคลิกเข้าไปดูก็จะเจอ ตัวอย่างโค้ดแบบนี้มีคำอธิบายสั้นๆให้นะครับ เราจะเอาตารางนะครับ tbl_payroll นะครับ ไปทำเวิร์กช็อปต่อไปแล้วก็ ไฮไลท์ทั้งหมดครับ นี่ครับไฮไลท์ทั้งหมดหรือว่าคลุมดำนะคัดลอกมานะแล้วก็ไปที่ database ของเราก็คือ workshop_sql แล้วก็คลิก sql แล้วก็วาง แล้วก็ go นี่ครับเข้ามาแล้วครับ tbl_payroll นะครับ เป็นตารางนับสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้เก็บข้อมูลพนักงานว่าชื่อสกุลอะไรตำแหน่งอะไรเงินเดือนอะไร แล้วก็มีคะแนนประเมินอะไรนะครับผมโครงสร้างก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะโจทย์ที่2นะครับก็คือ ผมต้องการแสดง นะครับต้องการแสดง ตำแหน่ง Front End Developer นี่คือเงื่อนไขแรก นะครับเงื่อนไขที่2คือ เงินเดือนมากกว่า 25,000 นะครับเงินเดือนมากกว่า 25,000 นะครับผมอ่ะเงื่อนไขแรกคือ โชว์ตำแหน่ง Front End Developer นะครับอ่ะขอคัดลอกไว้ก่อนขอคัดลอกไว้ก่อน ป้องกันการพิมพ์ผิด อ่ะแล้วก็เงื่อนไขที่2ก็คือ เงินเดือนมากกว่า 25,000นะครับเงินเดือนมากกว่า 25,000นะครับผมอ่ะไปที่ SQL ครับ ลบทิ้งให้หมดซูมครับ select enter from แล้วก็ where แล้วก็ and พิมพ์ไว้ก่อนครับselect star ไปเลยครับ เรียกมาทุกคอลัมน์ from เอาข้อมูลมาจากตารางไหนก็คือ tb_payroll นี่ครับ แล้วก็เงื่อนไขแรกบอกว่าโชว์พนักงานที่เป็นตำแหน่ง front end developer เพราะฉะนั้นคอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลตำแหน่งก็คือ emp_position ครับเราพิมพ์เข้าไปครับ emp_position เท่ากับนะครับตำแหน่งชื่อตำแหน่งมันเป็น string เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี single quote ครอบไว้ครับขอวรรคให้ดูง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน single quote นะครับหรือว่า quote ครอบไว้แบบนี้ และเงื่อนไขที่ 2 เราคือ มีเงินเดือนมากกว่า 25,000 ขึ้นไปนะครับ ก็คือ emp_payroll มากกว่า 25,000 บาทนะครับเงื่อนไขแรกคือโชว์เฉพาะตำแหน่ง front end developer เงื่อนไขที่ 2 คือต้องมีเงินเดือนมากกว่า 25,000 บาทขึ้นไปนะครับผมอ่ะ go ดูครับนี่เห็นไหมครับ ก็จะโชว์แค่คนคนเดียวนะครับ โชว์แค่คนเดียวนะครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่า ในตารางเนี้ยมันมีตำแหน่ง front end developer กี่คนนะครับมีใครบ้างเราก็ edit inline ลบ and ทิ้งไปก่อน ลบ and ทิ้งไปก่อน go ครับเห็นไหมครับ มันมีทั้งหมด 3 คนด้วยกัน ตำแหน่ง front end developer นะครับ แต่เรามีเงื่อนไขที่ 2 บอกว่าเงินเดือนมากกว่า 25,000 บาท เพราะฉะนั้นก็จะโชว์แค่คนที่มี ID ที่ 3 ครับ ก็คือ 37,000นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับการใช้ and มันไม่จำเป็นต้องมากกว่าอย่างเดียวนะครับ เราสามารถใช้operation อะไรก็ได้นะครับ operator อะไรก็ได้อ่ะนี่ครับ เหมือนตัวนี้เลยนะครับ มีเท่ากับ มีมากกว่า มีน้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็ไม่เท่ากับนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ไม่ต้องทำเป็น where นะครับ เท่ากับ แล้วก็ and มากกว่าเหมือนผมเสมอไปนะครับ เราสามารถใช้พวก operator พวกนี้นะครับ ผมเข้าไปประยุกต์ใช้ได้ขึ้นอยู่กับหน้างานครับว่าเราต้องการสร้างเงื่อนไขในการแสดงข้อมูลอย่างไรออกมานะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ก็ฝึกเยอะๆครับ มันได้ใช้เยอะแน่นอนนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามเวิร์กช็อปต่อไปด้วยนะครับ ก็คือเวิร์กช็อป SQL นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ